วันนี้เราอยู่ในคุกของคุณสปรังกี้นะครับทุกคนจะเป็นยังไงก็ก่อนจะไปรับชมอย่าลืมตั้งใจรับชมกันด้วยนะได้เวลาลุยกันแล้วไปกันเลย Let's go มาเลยนะครับเราต้องออกจากคุกนี้ให้ได้เร็วที่สุดนะครับโอ้โหทางนี้มันน่ากลัวจริงๆไงมันมีแต่สิ่งที่น่ากลัวสุดยอดไปเลยใช่ไหมสตีฟ ใช่ว่าเด็กน้อยลุยกันเลยดีกว่าจะไปครับพังท่อตรงนี้เลยสวัสดีครับเพื่อนสวัสดีเด็กน้อยฉันโหลดแล้วล่าลาก่อนนะได้เลยครับไว้เจอกันครับผม มาแล้วนี่ไงคุณตัวอะไรล่ะครับเนี่ยคอมเมนต์บอกกันได้นะครับว่าเป็นตัวอะไรนะครับอย่างเท่เลยทุกคนดูดิอย่างเจ๋งอะดูดิทำหน้าตาเซ็งซะด้วยไงเซ็งแซ่ไงใช่เด็กน้อยฉันเซ็งแซ่สุดยอดไปเลยล่ะไว้เจอกันนะได้เลยครับไว้เจอกันครับผม โอ้โหตรงนี้เป็นทางแล้วก็มีโอ้โหดูดิมีน้ำพุร้อนซะด้วยไงน้ำตกไอ้ง้อใช่ละครับสุดยอดไปเลยอย่างเท่เลยใช่ไหมเพื่อนใช่เด็กน้อยสุดยอดไปเลยเนี่ยตามฉันมาได้เลยนะได้เลยครับสวัสดีครับเพื่อนได้เลยเด็กน้อยตรงนี้จะเป็นหนามแหลมนะระวัง ได้เลยครับจัดไปครับผมฟืบกระโดดชึบเพื่อนกระโดดตามมาเร็วได้เลยเด็กน้อยลุยกันเลยจัดไปครับ สุดยอดไปเลยแล้วหล่นลงมาแล้วโอ้โหตรงนี้มีให้เติม Robux ซะด้วยแล้วก็ตรงนี้ก็เป็นคุณอะไรแล้วเนี่ยโอ้โหน่ากลัวจริงๆเลยอย่างน่ากลัวเลยโหดจริงๆเลยตรงนี้และตรงนี้ไงที่ที่เราจะต้องเผชิญหน้ากับความเป็นจริงโหดมากเลยคุณสปรังกี้ไล่เราแล้วสวัสดีครับอย่าทำอะไรผมเลยฉันจะกินเด็กทุกคนเลยนะที่ไม่ยอมกดไลค์กด subscribe เห็นกระบองนี้ไหมฉันจะเอามาตีตูดเด็กเลยล่ะโหดมากเลยเด็กที่ไม่ยอมกดไลค์กด subscribe ก็ต้องโดนนะครับระวังให้ดีโดนแน่ๆโดนแน่ๆน่ากลัวจริงๆน่ากลัวมากๆน่ากลัวสุดๆโอ้ my god พระเจ้าช่วยด้วยแย่แล้วทุกคนทำไงดีเราก็ต้องหนีไปเรื่อยๆไงเด็กน้อยระวังให้ดีนะเขาจะตามตีตูดเราไม่เลิกเลยล่ะโอ้อย่างนี้ก็ต้องกดไลค์กด subscribe ให้เราแล้วเพราะฉะนั้นเราต้องไปแล้วครับ กดติดตามด้วยนะครับ เดี๋ยวลาไปแล้วแต่ก็ขึ้นมาไม่ได้แล้วสิฮ่าฮ่าฮ่าขึ้นมาไม่ได้จริงด้วยวู้ฮู้สุดยอดไปเลยนี่ไงเดี๋ยวเวลาไปแล้วไปตามท่อนี้เลยเพราะเรากดปุ่มนะครับข้างล่างเมื่อกี้ก็เลยขึ้นมาท่ออย่างงดงามไง ใช่ว่าเด็กน้อยไปกันเลยดีกว่าจะไปครับตรงนี้เป็นห้องน้ำครับผมโอ้โหกว้างใหญ่กว่าห้องเราอีกนะเนี่ยใช่แล้วล่ะตรงนี้เป็นโถส้วมนะเนี่ยโอ้โหเหมือนสกีบิดี้เลยนะเนี่ยใช่แล้วครับตรงนี้มีพลั่วให้เราขุดไปแล้วตรงนี้เป็นกลิ่นตดของสตีฟแน่ๆเลยใช่ไหมเด็กน้อยกลิ่นตดฉันเองล่ะเป็นไงล่ะเหม็นชื่นใจไหมล่ะโอ้เหม็นชื่นใจมากเลยขุดไปเลยดีกว่านะครับโอ้โหขุดแล้วหล่นลงมาแล้วโอ้โหมีต้นมะพร้าวซะด้วยตรงนี้โอ้โหอย่างเท่เลยต้นมะพร้าวตรงนี้น่ะใช่ไหมเด็กน้อยมีต้นมะพร้าวในใต้ดินได้ไงก็ไม่รู้นะเนี่ยมันเท่สุดยอดไปเลยล่ะใช่แล้วครับตัวนี้ก็เป็นสะพานที่ขาดไปแล้วระวังให้ดีอย่าล่วงเราจะต้องเล่นผ่านให้ได้ในชีวิตเดียวเลยทุกคนคอยดูนะครับตัวนี้เป็นสะพานแล้วก็จะหล่นลงมาชึบแบบนี้เลยจะพังทีละนิดไงโอเคได้เวลาไปต่อลุยกันยาวๆใช่ไหมเด็กน้อยลุยกันเลยจะไปครับตรงนี้ก็เป็นหนามแหลมนะครับระวังให้ดีเพราะน่ากลัวมากๆเลยมันน่ากลัวสุดขั้วไปเลยล่ะแล้วก็มีลูกบอลลาวาอุ้ยมีแมงกะพรุนมีปลานีโม่ปลาการ์ตูนซะด้วยไง ใช่ไหมเด็กน้อยสุดยอดไปเลยนะเนี่ยใช่แล้วครับวู้ฮู้ลุยกันยาวๆครับผมจังหวะนี้แหละไปกันเลยเข้าขวาทางนี้เลยชืบมามันน่ากลัวจริงๆแบบนี้ไปกันเลยนะครับฟื้บไปตามทางกันเลย มีบันไดให้เราขึ้นไปทางนี้นะครับโอเคเราขึ้นไปตามทางบันไดกันชืบแล้วตรงนี้ครับจะเป็นอะไรอีกแล้วโอ้โหคุณสีเทาใจเย็นนะครับถือคบเพลิงจะไล่ตีตูดเราด้วยฉันจะกินตูดเด็กฉันจะตีตูดเด็กด้วยและฉันจะกินตูดเด็กให้หมดเลยฉันจะตีตูดเด็กด้วยโอ้โหโหดมากเลยล่ะตัวฉันน่ะเพราะฉันโหดที่สุดในโลกใบนี้ไม่มีอะไรเทียบเทียงฉันได้ โหดจริงเดี๋ยวเวลาลุยต่อครับผมเมื่อกี้ก็โหดกับเราจริงๆเลยนะเนี่ยแต่ได้เวลาที่เราจะต้องหนีแล้วเพราะเราจะต้องเผชิญหน้ากับความเป็นจริงแล้วเราจะต้องหนีออกจากที่นี่ให้ได้เร็วที่สุดอย่าวิ่งตามผมเลยนะครับใช่ไหมเพื่อนใช่ไหมเด็กน้อยฉันก็โดนไล่อยู่นะแต่ฉันก็ไม่รู้ว่าจะวิ่งไปทางไหนดีฉันก็ไม่รู้เหมือนกันมันน่ากลัวสุดขั้วไปเลยล่ะใช่แล้วครับเพื่อนน่ากลัวจริงๆเลยโอ้โหยังโหดโอ้โหมีเสานี่ก็เขาไม่ช่วยอะไรเราเลยนะเนี่ยใช่ไหมเด็กน้อยลาก่อนนะเดี๋ยวเลยครับตัวนี้เป็นฟองอากาศเหยียบเลยชึบแบบนี้ครับผมวู้ฮู้ วู้ฮู้วู้ฮู้วู้ฮู้กระโดดรัวๆยาวๆครับผมยาวๆเลยแบบนี้เลยครับแบบนี้เลยวู้ฮู้สุดยอดไปเลยโอ้โหตรงนี้เป็นถ้ำอะไรบางอย่างนะเนี่ยเป็นปราสาทอะไรบางอย่างที่เป็นคุกนะเนี่ยใช่ไหมเด็กน้อยเป็นคุกที่ เปี่ยมไปด้วยความน่ากลัวนะเด็กน้อยระวังให้ดี ได้เลยครับจัดไปครับผมโอ้โหน่ากลัวจริงน่ากลัวมากๆเลยโอ้โหทำไมมันน่ากลัวแบบนี้ล่ะเนี่ยตัวนี้เป็นน้ำ energy นะครับกินแล้วเราจะมีพลังแล้ววิ่งเร็วเป็น The Flash เลยเต็มตัวนะครับไปกันเลย Let's go มาแล้วโอ้ ว้าว ว้าวโอ้โหแต่เป็นทางกว้างใหญ่อยู่ไม่ต้องกลัวร่วงจังหวะนี้แหละไปได้ยาวๆครับผมว้าวไปเลยครับนี่ตรงครับตรง ทางตรงกระโดดฮึบฮึบตรงนี้ระวังให้ดีฮึบชึบนี่เราผ่านไปได้แล้วครับผมว้าว ตรงเลยตรงเลยของจริงแล้วเราสุดเท่มากๆเลยใช่ไหมเด็กน้อยเราสุดเท่แล้วเราก็เก่งมากด้วยล่ะที่เราจะผ่านที่แห่งนี้ไปได้นะจากที่เราเคยติดคุกมาเป็นพันๆปีตอนนี้เราใช้เวลาใช้ชีวิตทั้งหมดในการแหกคุกครั้งนี้แล้วล่ะแล้วเราก็จะรอดไปอย่างงดงาม ใช่แล้วครับสุดยอดไปเลยตัวเราเราวางแผนมานับ10 ปี100 ปีพันปีเลยล่ะโอ้โหสุดยอดไปเลยเรากดพังตรงนี้ครับตัวกระโดดขึ้นท่อข้างบนชึบเอ้ยชึบเอ้ยชึบเอ้ยไม่ได้ไม่ได้ได้ไงเอาไหมเอ้ยชึบหนีได้แล้ว กระโดดแบบนี้นะครับสุดยอดไปเลยตัวเราอย่างเจ๋งครับผมว้าว ตัวนี้เป็นพัดลมยักษ์ด้วยแต่เราไม่กลัวนะครับเพราะเราตัวเราหนักพอไงเรากินเยอะจนเราพุงพลุยแล้วไงใช่ไหมเด็กน้อยเรากินเยอะจนเราพุงพลุยเลยล่ะใช่แล้วครับ ข้างล่างก็เป็นหนามแหลมอีกแล้วระวังให้ดีนะครับเพราะมันน่ากลัวสุดยอดไปเลยระวังให้ดีระวังให้ดีกระโดดชึบแบบนี้กระโดดชึบชึบฮึบฮึบ เหมือนตรงนี้เราจะต้องปิดวาล์วจากตรงนี้1จุดนะครับแล้วก็ตรงข้างล่างตรงนั้น1จุดแล้วก็ตรงนู้นอีก1จุดนะครับไกลๆเตรียมตัวไปกันเลย Let's go ว้าวฟิว และตอนนี้แก๊สพิษหายไปแล้วเดี๋ยวเวลาลุยของเราแล้วครับผม ไปกันเลย let's go let's go ตามทางกันเลยดีกว่านะครับเตรียมตัวเลยฟืบขึ้นทางนี้ครับผมกระโดดชึบ ชึบชึบฮึบ ไม่ยากไม่ยากไม่ยากลุยกันเลยละสตีฟใช่ไหมเด็กน้อยลุยกันเลยดีกว่านะจัดไปยาวๆครับผมได้เลยจัดไปฟืบใช่ไหมเด็กน้อยทางนี้มันเป็นทางที่น่ากลัวมากเลยนะแล้วเราจะต้องเจอหุ่นยนต์ในท้ายที่สุดนะระวังให้ดีเราต้องเตรียมตัวบาซูก้ามาเจอกับพ่อครัวก่อนนะเนี่ยใช่แล้วครับเพราะน่ากลัวจริงๆเลยที่แห่งนี้มันน่ากลัวสุดยอดไปเลยเพราะอย่างนั้นแหละที่เราจะต้องมาเผชิญหน้ากับความเป็นจริงเราวางแผนออกจากคุกมานานแล้วแล้วเราก็ต้องออกคุกให้ได้เร็วที่สุดแล้วก็ไปให้ได้แรงที่สุดเลยมาเราไม่กลัวหรอกเราไม่หวั่นเกรงต่อภัยอันตรายใดๆทั้งสิ้นครับผมใช่ไหมเด็กน้อยสุดยอดไปเลยนะเนี่ยตัวเราใช่แล้วครับฟื้กระโดดขึ้นทางนี้ว้าวหล่นมาแล้วมาเต็มตัวเลยครับจะมาเจอกับอะไรมาดูกันนี่ไงเรา พ่อครัวคุณบราวน์เจอกันหน่อยแล้วนะโอ้โหสีน้ำตาลใช่ไหมเด็กน้อยน่ากลัวจริงๆเลยฉันจะกินแกนะไอเด็กน้อยเห็นกระทะที่มือฉันไหมฉันจะเอามาตีตูดแกและฉันจะจับแกมาทอดกรอบและกลายเป็นกุ้งอบวุ้นเส้นและฉันจะจับแกกินด้วยด้วยกันเป็นกุ้งอบวุ้นเส้นของแกนั่นแหละอุ้ยโหดจริงโอ้โหยังโหดเลยเรายิงสู้นะคะเราไม่กลัวหรอกต้องเจอเราหน่อยแล้วมาเลยครับฉันก็จะกินแกด้วยนะไอเด็กน้อยจะมาเลยนะไอกระจอกได้เลยครับมาเลยครับผมไม่กลัวนะครับผมขอแค่มาครับผมไม่กลัวครับไม่หวั่นเกรงต่อภัยอันตรายใดๆทั้งสิ้นไงใช่ไหมเด็กน้อยสุดยอดไปเลยเรายิงสู้ดีกว่าได้เลยครับจัดไปครับผมตัวเลยตัวเลยฮึบฮึบโอ้ว้าวว้าวโอ้นัดสุดท้ายนัดสุดท้ายทุกคนทุกคนโอ้โหยังไม่นัดสุดท้ายนะเนี่ยนัดสุดท้ายแล้วตอนนี้ยิงพร้อมมันครับบึ้มเลยว้าว ว้าวเอาตัวละกระเด็นกระดอนกระดุกกระดิกเลยโอ้โหหัวปักพื้นเลยไงชาวเด็กน้อยเลยกันเลยดีกว่าจะไปขาวเราชนะได้แล้วลุยกันเลย let's go ไปกันต่อเลยนะครับเตรียมตัวเลยไม่รู้ว่าจะต้องเจออะไรอยู่ข้างหน้านะครับโอเคเรามาดูกันเตรียมตัวลุ้นกันต่อเลยดีกว่านะครับว่าจะเจออะไรนะครับ ลวนเลยล่วงเลยฟืบว้าวว้าวโอ้โห โหดจริงใช่เด็กน้อยมันโหดสุดยอดไปเลยล่ะโอ้โหของจริงนะเนี่ยที่เราเจออยู่นี่มันน่ากลัวกว่าที่ไหนๆเลยล่ะที่เราเคยพบเจอมาใช่แล้วครับโอ้โหมันน่ากลัวสุดยอดไปเลยตรงนี้เขียนว่า exit เป็นทางออกแล้วเราใกล้จะเจอความเป็นจริงนั้นสุดท้ายแล้ว เตรียมตัวนะครับทุกคนตรงนี้เป็นเลเซอร์เอ้ยชืบไม่โดนพี่หรอกครับน้องพี่เซียนนะครับแบบนี้น่ะใช่เด็กน้อยเราสองจริงเราชอบเล่นแบบนี้มากเลยล่ะใช่แล้วครับสุดยอดไปเลยลุยกันเลยดีกว่านะครับชาวล่ะสุดยอดไปเลยนะเราลุยกันเลยดีกว่าจะไปครับฟืบหล่นลงมาแล้วเตรียมตัวนะครับเตรียมตัวนะครับ ฟืบว้าวว้าวตรงนี้เป็นอะไรเป็นหนามแหลมแล้วเราต้องหยิบอะไรบางอย่างมาเราต้องหยิบแผ่นเหล็กมาเป็นบันไดนะเด็กน้อยได้เลยครับเตรียมตัวเลยฟืบหยิบมาแล้วชึบแบบนี้เลยแล้วก็เตรียมตัวนะครับวางฟืบได้แล้วได้แล้วก็วางตรงนี้ฟืบเตรียมตัว ฟืบฟืบได้อยู่เจอเวลาไปแล้วครับผมนัดสุดท้ายมายิงกันตรงนี้เจอแล้วเจอแล้วฟืบมาแล้วถือบาซูก้าแล้วครับเจอกับหุ่นยนต์เลยยิงเลยดุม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 ชึบฟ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 ึบ ยิงรัวๆยิงรัวๆครับชึบชึบ ยาวๆยาวๆ จังหวะนี้แหละชึบเรียบร้อยหนึ่งข้างพังไปแล้วก็ยิงต่ออีกชึบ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  ชึบนัดสุดท้ายนัดสุดท้ายหรือยังนัดสุดท้ายหรือยังไก่แล้วไก่แล้วนัดสุดท้ายครับบึ้มเลยบึ้มเลยบึ้มแล้วว้าว โอเคนะครับทุกคนใครที่ดูถึงตรงนี้แล้วชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามสำหรับวันนี้อย่าลืมเข้าวัดทำบุญและเป็นเด็กดีนะครับแล้วเจอกันครับบ๊ายบายฟิว